ปี๊บมืดฝนมาทุกคน สบายดีทุกคนทุกหมองทุกบอนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกับ สิบหกนาทีทุกคนครึ้มผ้าครึ้มฝนมาแล้วมื้อนี้นาตาลีจะพาไปแกงเห็ด เห็ดเผ็กเห็ดไผ่ ก็มี เอฟ ซี ทุกทุกคนเพิ่นทักทายมาเพิ่นเพิ่นว่านาตาลีเอ้ยคือบ่เอิ้นข้อยกินข้าวแหน่เพิ่นว่าจั่งซั้น บางเทื่อบางทีก็ลืมทุกคน เอฟ ซี เพิ่นนั่น เพิ่นทักมาว่านาตาลีอั่นคือคือบ่เอิ้นข้อยกินข้าวแหน่ข้อยที่ว่ามักให้เจ้าไปกินข้าวอยู่ป่าน่ะเอิ้นข้อยแหน่เพิ่นว่าได้จ้าบางเทื่อบางทีก็ลืมขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ <coughs> ไปแกงเห็ดกันเลย มืดพ้นทุกคน คนเฮาก่อนเว้าก่อนจาหยังก็คิดก็อ่านก่อนเด้อทุกคนเทื่อเฮาเว้าออกไปคำเว้าคำจาของเฮาเทื่อเฮาเว้าบ่คิดเนาะหมู่พังหมู่ก็สิอั่นรับบ่ได้หมู่ก็สิปวดหัวเนาะบางเทื่อบางทีก็ สิมีผลกระทบซึ่งกันและกันนะทุกคน เห็ดเผ็กเห็ดไผ่ แมงวันก็ตอมทุกคนบ่ว่ากันบ้านนอกเฮา หน้าตาเห็ดเผ็กเห็ดไผ่สิเด้อ หม้อเฮาก็โพดละละ ทุกคนเก็บตอกเด้อผู้ผู้ใดตากตอกมัดข้าว แต่ว่าน้ำหลายทุกคน หน่อยหนึ่งก่อน เอาไว้ นาตาลีก็ได้จักตอกปัดข้าวซอยแม่อยู่ทุกคน ใส่สุ่มพอดีลงไป จักตอกช่วยเพิ่นกับกำหนึ่ง ก็ไปหาเห็ดคลิปบัดนี้ ใส่พริกเอาบ่แม่นใส่ปลาแดก แล้วก็ใส่พริกไปเลยทุกคน เป็นหยังคือใส่พริกนำหลังปลาแดก คันเราใส่พริกก่อนมันสิจางมันต้องใส่พริกตำหลังทุกคน นี่ได้เห็ดเฮา มักพริกดิบอันนี้สะออนตำเจียวกินกับอันนั้น ปิ้งกบ เห็ดทักก็ลงเลยทุกคนมีเห็ดเผาะมีเห็ดไผ่มีเห็ดไข่ เห็ดเผิ่งสองดอก ดิ อ้าวเห็ดเพาะปุดมาใส่อีกเนาะ จักหน่อยเขาจังใส่ผัก แกงพวกเอาเจาะเอาจุเป็นข้าวเจ้าคายนะทุกคนเฮ้ยแซ่บได้แกงมันน่ะเนาะแกงรวดเร็วๆนั่นน่ะ ทุกคนน่ะก็สิใส่ผักไปเลยเด้อ ว่าเห็ดมันก็สุกง่ายอยู่ ผักมักอื้อพางมักอื้อ แล้วก็ใส่อัน ผักสะไลน้อย ผักสะไลขี้นกมักมักมะละนั่นแหละ เดี๋ยวมันผุดเราจะคอยคนทุกคน กำลังโผด อันพี่น้อยเพิ่นว่าเพิ่นอยู่อันเมืองนอกเพิ่นว่าเสาร์อาทิตย์น่ะเพิ่นก็เข้าป่าหาเห็ดเด้พี่น้อยเพิ่นน่ะก็คือกันพี่น้อยมักคือกันได้มักเข้าป่าหาเห็ดแค่แม่นอยู่ใกล้นะที่สิไปหานำพี่น้อยหาเห็ดน่ะนะตรีมักหา พูดจังได๋จังซีมก็มี เอฟ ซี สองคนเพิ่นเทคเพิ่นเทคเพิ่นทักมาว่านาตาลีเอ้ยเอิ้นข้อยกินข้าวแหน่เพิ่นน่ะลืมเว้าก็กับผู้ชายเพิ่นนี่พี่ผู้ชายที่มักหยอกนะก็ลืมเอิ้นเพิ่นขอขอโทษหลายๆเด้อกับพี่ที่ว่าใส่เฮาไปกินข้าวอยู่ป่าหั้นนะเฮาก็ลืมเอิ้นเพิ่นที่หั้นใส่อ่าอ่าใส่ไปเบิ่งมีดเฮาลืมมีดนะคะขอโทษลืมบางเทื่อก็มาหลายผู้หลายคนโทษขออภัยหลายๆลืมเด้อแต่ลืมลืมเว้าซื่อๆแต่แต่ว่าในใจน่ะบ่ลืมหั้นนะเฮ็ดดอกใหญ่ทุกคนเฮาจั่งซีมลืมคิดพ้อแต่ในใจไม่ลืมดอก ยังยังนับถือคือเก่านาตาลีก็สิมาปรุงทุกคน ใส่น้ำตาลจักหน่อย แม้สิใส่หลายของแซ่บของนัวเป้งนัวทุกคนป๊าดสบายแท้บัดนี้นะแล้วแต่ทุกคนเอ้ยคันบ่ใส่ก็บ่แล้วคันบ่ใส่ก็บ่คักแนวมันบ้านนี้ผักอีตู่ทุกคนขาดบ่ได้คือผักอีตู่โรยหน้าโรยหน้าโรยตาโอ้ยหอมยั่วๆหอมไปทั่วหลังเรือนหอมไปทั่วกลางบ้านทุกคนว้ายถ้าประเทศใช่ไหมนะความแซ่บความนัวตอนนี้มื้อนี้ทุกคนตอนเที่ยงมื้อนี้คักขนาดคนกุคนเอ้าอืมชิมก่อนชิมก่อนคนหลายฝนก็ตกเลยทุกคนใส่เกลือจักหน่อยมันจักจางพอผักหลายเลยทุกคนกินส่ำนี้ก็พอเพียงแล้วทุกคนเลยกินแบบพอเพียงชิมเบิ่งดูอืมแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วทุกคนก็มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นอยู่จังหวัดอุดรจักอำเภอยังลืมเลยเดี๋ยวสิเบิ่งใหม่เด้อนั่งอันแคปหน้าจอไว้อยู่คือว่าชื่อชื่อทิพย์นี่แหละเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใหม่อีกนั่งแคปไปอยู่มาเด้อกินข้าวเด้อคุณพี่เด้ออยู่จังหวัดอุดรจักจักอำเภอยังเพิ่นบอกนะบางเทื่อก็ลืมเด้อมันหลายคนขอโทษขออภัยในเวลาแล้วนะทุกคน อ้าสบกาศถวยทะเลบักโดบักใหญ่ สามน้ำคันหน้าขาดไรจุกจุก สะใจชุดร้อนตอนเที่ยงทุกคน โอ้ยแมงวัน ตกโอ้ยมืดมาแล้วคุณ ถ้าก็ออกจากป่าเฮ็ด <laughs> เอาดีบริทาแป้งทับวงกับว่ากันในนาสดๆเด้อ ทุกคนก่อนเว้าก่อนจากันก็คิดก่อนเด้อเฮาสิเว้าสิจาก็คิดก่อนคิดดีๆก่อนก่อนก่อนสิเว้าก่อนสิจาถ้าเฮาเว้าบ่คิดเว้าออกไปน่ะหมู่เขาฟังนะเขาสิรับบ่ได้เขาก็สิปวดหัว บางทีเขาสิหงุดหงิดใส่เฮาเนาะทุกคนเนาะเขาว่าคำจาเป็นสิ่งที่สำคัญกินข้าวฝนตก <coughs> เอฟ ซี ก็เพิ่นทักมา ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงพี่ผู้ชายเพิ่นอันนั้นคันว่านาตาลีเอิ้นข่อยกินข้าวแหน่ว่าบางเทื่อก็ลืมขอโทษขออภัย ถึงว่าลืมยังมียังยังอยู่หัวใจอยู่กับพี่ผู้หญิงก็ก็ว่านาตาลีเอิ้นข่อยเอ้ยเอิ้นกินข้าวแหน่ที่ว่าข่อยมักใช่จะไปกินข้าวอยู่ป่าน่ะก็ ก็หลงๆลืมๆขอขอโทษขออภัยเพราะเขาเป็นประสาทใหญ่ มาเด้อกินข้าวสู่ทุกคนเอิ้นคือเก่าเนาะเพราะว่าเพิ่นให้เอิ้นเด้ อันพี่นวลขอนแก่น พี่น้อยอุบล พี่หมอนท่าแขก แซ่บเลย น้องกี้น้องเชอรี่ มาเด้อ เจ้าหอมแดง บ่าวจดบ่าวหยะบ่าวนอดมาเด้อจุชุนที่หากินน้ำ เช้านี้เวินคูนเขาอันสอนเวินคูน ป้าหาหกป้าอ้วน สาวสาวน้อย แล้วก็บ่าว อิ่มเวินคูนมาได้กินข้าวกินน้ำนะผู้เบิ่งผู้ส้ม แล้วก็พี่ผู้ชายมักหยอกแล้วก็พี่ผู้หญิงที่ว่าให้เฮาไปกินข้าวอยู่ป่ามาได้กินข้าวกินน้ำนำกัน แล้วก็พี่ผู้หนึ่งที่ว่าอยู่อัน อยู่ฝรั่งเศส สาวดาวกทมมาเด้อแล้วก็ มีพี่ผู้หนึ่งอยู่อัน อุดร ก็ว่าเพิ่นชื่อทิพย์คือหยังนี่แหละมาเด้อกินข้าว แซ่บ แกงเห็ดเผ็ก แล้วก็ยายนะมาเด้อยาย ยายอยากลืมตลอดได้ยายนะมาเด้อยาย นี่แหละทุกคนคนเฮาทำข่าวทำข่าวทักทายสบายดีเนาะที่ดีที่งามแซ่บทุกคนเอ้ยเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งทั้งลุ่มทั้งแรง <laughs> ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเอิ้นเยี่ยมยามทำข่าวทุกคนไปพุ่นกินปลา <laughs> มาพี่จำเจอปลาเด็ก <laughs> บ่เล็กก็สิต้มไก่จุกินดอกมาก็ได้เนาะที่มันซื้อไก่มาต้มจุกินคันมาก็ได้ความแซ่บความนัวอืมพี่ไปจ้ะอันพ้นนะกังเฮ็ดให้นางตกมกตกใจแต่มันบ่เห็นวิวเอาออกพระลากระเซ็ดมาอยู่ทางนางหักค่าเวียกช่วงนั้นนะเพิ่นว่านัตตาลีไปได้ไปหาอันไปหาหน่อไม้มาเกงเพิ่นนะอืมแค่กับผู้หนึ่งก็อยู่เมืองนอกเพิ่นก็ใช้เฮาไปกินกันบ่แม่นใช้ไปหาหน่อไม้เนาะค่ะบ่จักชื่อเพิ่นมาเด้อความแซ่บความนัวเด้อมื้อนี้ตอนเที่ยงบ่แม่นมันมันบ่แม่นตอน <laughs> เว้าไวตอนบ่ายอันพี่สาวน้อยเออพี่กะทิลืมนั่นแหละพี่กะทิยายเอิ้นน่ะแล้วก็พี่ดูพี่มักดูย้อนหลังเช้ายิงมักลืมเพิ่นมาเด้อกินข้าวกินน้ำอืมถ้าเฮ็ดเพาะนะ เมื่อวานนะก็ลงคลิปกับค่ำทุกคน บางมื้อก็ไฟดับ เออไฟบ้านเฮาน่ะมันบ่ค่อยอัน มันบ่ค่อยแข็งแรงไปไปเตะปลั๊กไฟก็ดับประชาชนเว้าสิซะขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ สำหรับมันพี่น้องทางลาว เทื่อผัด ฝนตก ผ้าแตกลงบ่ได้คลิปก็ได้ ก็แนวมัน ตัวเราจะเป็นนำโทรศัพท์เฮาทุกคน ข้างโทรเลอยู่ ขนาดนาตาลีขนาดนาตาลีลืมลืมเอิ้นเพิ่นยัง เพิ่นยังทักมา เนาะทุกคนนั่นแหละคนเฮานั่น ถามข่าวถามข่าวเลยดี หากินตอนพักก่อนทุกคนว่ากันเด้อ นัว ใช้มือยุบจังแซ่บเนาะ โอ้ยลืมอีกท่านหมอขอนแก่นเป็นท่านหมอใหญ่มาเด้อมากินข้าวนาตาลี ปฏิพิษลิขสิทธิ์ก็จัง <laughs> เคาะเสียงดังกับพิษแต่พอมันอันอันโฆษณาข่าวลายเด้คือเคาะปัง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 นี่พิษ มื้อนั้นนาตาลีปิ้นข้าวอยู่ปากซอง ยายน่ะเคาะหม้อกระทะแล้วเคาะ แห้งน่ะปังปังรถพิษเขาจะมาตัดออกจังได้ เต้งจะเข้าข่าวโรงเรียนนะ เสียงระฆัง จะมาเล่นนะหัวปักหัวกว่ำจะเข้าอันอันอันมักอันระฆังอันจะเข้ารุ่นนาตาลียังน้อยปะนะ มันเป็นลูกปืนไม่เป็นอันมันเป็นเต่งนะเป็นลูกปืนทำ ทำใด ทำนี่แหละ ดำดำโคลูอยู่ที่อุยลุยอยู่ หากได้จะไปโคได้ดังว่า ความบ้านความเพื่อนความบวยความห้องดังทุกคน ลูกห้องกันลงถูกกันอย่างนี้ <laughs> ไปใช้จากหัว ไอ้นาตาลีเขาโรงเรียนเวลาเลิกเวลาพักเวลาเบรกพักผ่อนนะเขาไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เป็นภายในภูเขาป่าภูเขาไปกินบักไม้ เจ้ากับไปลินลำเรื่องไปพ่อน มาขึ้นคออันนี้ละคอเต็งจะมาเล่นน้ำคอผมคอเสือครับเป็นริ้วแซ่บทุกคนเด้อกินข้าวกับยูซีถูทุกคนทุกหมองทุกบอลทางใต้ทางเหนือ อือ เอฟซีบ้านด่านชาวนักเรียนมาเด้อ ลืมเอิ้น น้ำตาเตกน้ำตาเตนทุกคน เฮ็ดไผ่เนี่ยความแซ่บความนัว เอามาแล้วก็สมมุติเราบ่อยากแกงเฮาก็ มาหั่นหั่นเฮาก็ สุบ ถ้าดิตูนงัวที่ห้องเบิดมื้อเบิดเว็น นางมักหมู่ก็คือเฮาแหละเนาะมักหมู่ฮ้องหาหมู่ อันลูกล่ะก็แม่ฮ้องก็ จุ้ยๆบ่ได้ปากนะบ่ได้เอิ้นบ่ได้ไปไอ้แม่ก็บ่ได้ว่า จังซี่ <coughs> แม่ฮ้องหาลูก ก็แม่นฮ้องหาหมู่ก็แม่น อันยังเครื่องนะอันโลดล้มนะทุกคน ว่ากระดูกหักอันไหปลาแดกมันหัก มันอ่อนละยำแซ่บๆ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่ชมนาตาลีจะต้นจนจบ จะขึ้นจะขึ้นให้ร่ำให้รวยที่บ่บ่ข้ามโฆษณา เดี๋ยวนาตาลีสิอวยพรน้ำหลังเด้อ คันว่าผู้ใดอยากให้นาตาลีอวยพรให้น่ะคอมเมนต์มาเด้ออวยพรให้คักๆ พ้อกันใหม่สบายดีค่ะขึ้นให้ขึ้นร่ำรวย ได้แมงขับทุกคน